น้ำสงครามไหลสอด ห้วยสันจอดไหลสาร ตำนานคนกล้า ภูมิปัญญากว้างไกล ผ้าไหมขึ้นชื่อ เลื่องลือข้าวเม่าหวาน เครื่องจักสานสืบทอด สุดยอดไก่ชน
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลงาน การพิจารณาคัดเลือก กำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปี 2565 ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติตำบลโพนสูง ตำบลโพนสูงตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2401 มีราษฎรอพยพมาจากจังหวัดนครนายก โดยมีพ่อหมื่นชำนิ พ่อหมื่นชำนะ และพ่อปลัดกอง เป็นผู้นำในการจัดตั้งถิ่นฐานครั้งแรก ต่อมาประชาชนในละแวกใกล้เคียงก็ได้อพยพถิ่นฐานเข้ามาอยู่ด้วยกัน และแบ่งการปกครองเป็น 30 หมู่บ้าน จากการบอกเล่าของผู้เฒ่าในหมู่บ้านบอกว่า ในอดีต ตำบลบ้านถ่อน ตำบลคำสะอาด ตำบลบ้านใต้ และตำบลสว่างแดนดิน บางส่วนจะขึ้นกับตำบลโพนสูง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตำบลโพนสูงเคยมีอาณาเขตกว้างขวาง และเป็นตำบลเก่าแก่ตำบลหนึ่งของอำเภอสว่างแดนดิน ตำบลโพนสูงมีประชากรทั้งสิ้นจำนวน 6,057 คน โดยแยกเป็นชายจำนวน 3,093 คน แยกเป็นหญิงจำนวน 2,964 คน มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 1,574 ครัวเรือน โดยแยกเป็นหมู่บ้านต่างๆ ดังนี้ หมู่ที่ 1 บ้านโพนสูง จำนวนประชากร 1,009 คน หมู่ที่ 2 บ้านคำชน จำนวนประชากร 768 คน หมู่ที่ 3 บ้านยางชุม จำนวนประชากร 576 คน หมู่ที่ 4 บ้านโพนสว่าง จำนวนประชากร 489 คน หมู่ที่ 5 บ้านค้อ จำนวนประชากร 373 คน หมู่ที่ 6 บ้านดงต้อง จำนวนประชากร 756 คน หมู่ที่ 7 บ้านดอนเชียงยืน จำนวนประชากร 1,032 คน หมู่ที่ 8 บ้านคำบก จำนวนประชากร 268 คน และหมู่ที่ 9 บ้านดอนเจริญ จำนวนประชากร 386 คน ขนาดพื้นที่ ตำบลโพนสูงมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 49 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 30,338 ไร่ และมีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือติดกับตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน ทิศใต้ติดกับตำบลสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน ทิศตะวันออกติดกับตำบลบ้านถ่อน อำเภอสว่างแดนดิน และทิศตะวันตกติดกับตำบลคำสะอาด อำเภอสว่างแดนดิน ประวัติส่วนตัว นายปฐมพลบุญยืน เกิดเมื่อวันที่ 12 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2507 อายุ 57 ปี วุฒิการศึกษาสูงสุดมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากสถาบันศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ดำรงตำแหน่งดังนี้ ผู้ใหญ่บ้านบ้านยางชุม ปีพุทธศักราช 2551 ถึงปีพุทธศักราช 2555 รวมระยะเวลา 5 ปี ปีพุทธศักราช 2555 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลโพนสูง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร นายปฐมพลบุญยืน เป็นผู้ที่เสียสละอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ากับชุมชนได้เป็นอย่างดี เป็นที่รักใคร่ของคนในตำบล เป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนไม่จำกัดเวลา สามารถเป็นผู้นำและผู้ตามได้ดีครบสมบูรณ์แบบ สมกับเป็นต้นแบบของผู้นำ เป็นผู้ตามที่ดีเมื่ออยู่ใต้บังคับบัญชา และทำหน้าที่ผู้ตามด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้อยู่ในระเบียบวินัย เริ่มต้นจากตัวเองก่อน เคารพพี่ให้เกียรติน้อง และเคารพการตัดสินใจของทุกฝ่าย รู้หน้าที่มีวินัยตั้งใจทำงาน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และครอบครัวอบอุ่น นายปฐมพลบุญยืน กำนันตำบลโพนสูง มีการประนีประนอมข้อพิพาทให้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน เพื่อความสงบสุข และได้รับความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายของประชาชนในหมู่บ้าน และมีการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายให้แก่ประชาชน เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวัน นายปฐมพลบุญยืน กำนันตำบลโพนสูง มีระบบจัดการงานธุรการ การรับและเก็บรักษาเงิน และทรัพย์สินของหมู่บ้าน และการนำข้อมูลจากการประชุมประจำเดือนของกำนันผู้ใหญ่บ้าน มาประชุมและประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านทราบข้อมูลต่างๆ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง โดยการประชาสัมพันธ์และปิดประกาศ นายปฐมพลบุญยืน กำนันตำบลโพนสูง ได้ส่งเสริมให้ประชาชนในตำบลโพนสูง ปฏิบัติตามกฎหมาย และกฎกติกาของหมู่บ้าน และแก้ไขปัญหายาเสพติด และพลังของชุมชนเอาชนะยาเสพติด โดยมีแผนการเฝ้าระวัง ป้องกัน และปราบปรามยาเสพติด มีการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน นำโดยนายปฐมพลบุญยืน กำนันตำบลโพนสูง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน จัดตั้งจุดตรวจ จุดสกัดประจำหมู่บ้าน และออกตรวจลาดตระเวนเวลากลางคืนเป็นประจำ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ซึ่งสามารถลดปัญหาอาชญากรรม และคุ้มครองดูแลทรัพย์สินอันเป็นสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน และชุมชน ได้รับการช่วยเหลือจากเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร ช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ประสบอุทกภัย กิจกรรมซ่อมแซมบ้านให้แก่ชาวบ้านในตำบลโพนสูง นายปฐมพลบุญยืน กำนันตำบลโพนสูง เข้าร่วมการประชุมประชาคมหมู่บ้าน จำนวนไม่น้อยกว่า50%ของครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริง ในทุกครั้งที่จัดประชุมและได้รับความร่วมมือกับประชาชนในการประชุมของหมู่บ้าน ร่วมกันแสดงความคิดเห็น หารือ หรือการแก้ไขปัญหาของ 9 หมู่บ้านร่วมกัน และประสานงานบูรณาการกับแผนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และดำเนินการโครงการพร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงาน นายปฐมพลบุญยืน กำนันตำบลโพนสูง สนับสนุนส่งเสริมการลดต้นทุนและปัจจัยการผลิตด้านการเกษตร และบูรณาการกองทุนหมู่บ้าน เป็นการรวมกลุ่มของชุมชนตำบลโพนสูง จากกลุ่มภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นการหารายได้เสริมหลังจากฤดูการเกษตรเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีสมาชิกเข้าร่วมกลุ่ม 50 คน โดยมีคณาจารย์จากกศน.ตำบลโพนสูง สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสว่างแดนดิน และบูรณาการกองทุนหมู่บ้านเป็นทุนในการผลิต นายปฐมพลบุญยืน กำนันตำบลโพนสูง ได้สนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส พร้อมทั้งจัดสวัสดิการสนับสนุนและส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ศิลปะ และวัฒนธรรม โดยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการพัฒนาและเสริมสร้างสุขภาพให้กับชุมชน เช่น การแข่งขันกีฬาในหมู่บ้านและตำบล การส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม การถ่ายทอดวัฒนธรรมกิจกรรมทางศาสนา การพัฒนาหมู่บ้าน การเฝ้าระวังและถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อ การตรวจสุขภาพอนามัยของประชาชนในหมู่บ้านเป็นประจำ การส่งเสริมความเป็นอยู่ของผู้ชรา ผู้พิการ ผู้มีรายได้น้อย นายปฐมพลบุญยืน กำนันตำบลโพนสูง ดำเนินกิจกรรมก่อให้เกิดการรวมพลังจิตอาสาในพื้นที่ หมู่บ้าน ตำบล ได้มีการมอบหมายให้คณะกรรมการชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน อยู่เวรยามรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ทางหมู่บ้านได้ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การส่งเสริมการแก้ไขปัญหาความยากจน นายปฐมพลบุญยืน กำนันตำบลโพนสูง ได้รับการจัดสรรโคจำนวน 4 ตัวให้กับประชาชนบ้านยางชุมหมู่ 3 ผลการดำเนินงานปัจจุบันมีจำนวนโคทั้งหมด 16 ตัว คิดเป็นเงินจำนวน 480,000 บาท ส่งผลให้ครอบครัวที่เลี้ยงโคมีรายได้จากการเลี้ยงโคปีละประมาณ 120,000 บาทต่อครัวเรือน โครงการต่างๆ และหน่วยงานดำเนินการ ปีงบประมาณ 2563 องค์การบริหารส่วนตำบลโพนสูง ร่วมกับคณะกรรมการกลางหมู่บ้าน ประชาชนในหมู่บ้าน สนับสนุนงบประมาณโครงการขุดเจาะบ่อบาดาลประปาใหม่ 398,000 บาท เพื่อให้ประชาชนในตำบลโพนสูงมีน้ำอุปโภคบริโภค โครงการขยายไฟฟ้ายางชุมดงจันทู 300,000 บาท และโครงการขยายเขตไฟฟ้าเพื่อการเกษตร 500,000 บาท นายปฐมพลบุญยืน กำนันตำบลโพนสูง ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยนายอำเภอ ดังนี้ โครงการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ทำกิจกรรมมอบถุงยังชีพจำนวน 15 ถุงให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ประจำปีงบประมาณ 2564 มีการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันหลักของประเทศอย่างน้อยปีละ 2 ครั้งทุกวันสำคัญ มีการพัฒนาคนและเสริมสร้างสุขภาพกายและสุขภาพใจของชุมชน ให้ความช่วยเหลือเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร ในการช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ประสบอุทกภัย นายปฐมพลบุญยืน มีการรักษาความสงบเรียบร้อย การอำนวยความเป็นธรรม และการอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่ดังนี้ มีการประนีประนอมข้อพิพาท มีการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน การปฏิบัติงานการรักษาความสงบเรียบร้อยตลอดช่วงเทศกาล มีแผนการเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการป้องกันปราบปรามและบำบัดผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติดและอบายมุขแก่ประชาชน เยาวชนหรือกลุ่มเสี่ยงอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง อีกทั้งมีการช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณประโยชน์ บำบัดปัดป้อง ภัยพิบัติภยันอันตรายสาธารณะ ช่วยเหลือ บรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย มีแผนการเตรียมสำหรับการป้องกัน และบรรเทาเหตุฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ มีการประสานหรืออำนวยความสะดวกให้แก่ราษฎรในการติดต่อขอรับบริการจากหน่วยงานต่างๆ โดยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยในการประสานงานของหมู่บ้าน และติดต่อสื่อสารกับประชาชนในหมู่บ้าน มีการควบคุมดูแลและอบรมให้ความรู้เรื่องระเบียบกฎหมายแก่ราษฎร มีการจัดประชุมราษฎรเป็นประจำทุกเดือนอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง มีการรายงานเหตุการณ์ไม่ปกติที่เกิดขึ้นให้ทางราชการทราบ และมีการปฏิบัติภารกิจตามระเบียบกฎหมายที่กระทรวงทบวงกรมได้มอบหมาย เช่น ดูแลสิทธิประโยชน์ด้านหลักประกันสุขภาพและสาธารณสุขของประชาชนในชุมชน ภายใต้การบริหารงานโดย นายปฐมพลบุญยืน กำนันตำบลโพนสูง ทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวดรายงานผลการปฏิบัติงาน โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ประจำปี 2564 ได้รับเกียรติบัตรโครงการการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโพนสูง และศูนย์อำนวยการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดแห่งชาติ และนำความรู้จากการอบรมครั้งนี้ มาเผยแพร่ให้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การปราบปรามผู้มีอิทธิพล และการรักษาความสงบเรียบร้อย ตามอำนาจหน้าที่ จนได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นรองประธานคณะกรรมการจัดหาทุนในการก่อสร้างกศน.ตำบลโพนสูง และส่งผลให้กศน.ตำบลโพนสูงเข้ารับการประเมิน กศน. 5D พรีเมียม ชนะเลิศในระดับจังหวัดสกลนคร และได้เข้าไปประเมินคัดเลือก กศน.ตำบล 5D พรีเมียม ในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 การดำเนินงานภายใต้สถานการณ์โควิด-19 นายปฐมพลบุญยืน กำนันตำบลโพนสูง เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 จำนวน 3 เข็ม มีการสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์พักคอยทั้ง 9 หมู่บ้าน สนับสนุนการทำงานตรวจวัดอุณหภูมิ และคัดกรองประชาชนที่ด่านคัดกรองโควิด-19 ของแต่ละชุมชน ส่งเสริมประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีน ทำให้ประชาชนตำบลโพนสูง มีร้อยละการเข้ารับวัคซีนเป็น 57.42% ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินผลงาน การพิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปี 2565 เป็นอย่างยิ่ง